ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับ ก็จะมา present กับเครื่องสีข้าวสวยๆนะครับ ที่ลงมาใหม่สับตามคำเรียกร้องนะครับผมนะเราดิวเองเลยดิวมาโดยตรงกับบริษัทนะครับนี่ GPS s a t a g e นะครับ สวยแบบนางฟ้านะครับผมนะ สวยที่สุดเท่าที่เคยนำเข้ามาแล้วนะครับผมนะและอันนี้ก็เป็นพวกNPS 450 นะครับผม DWA นะครับผมนะ สวยมากนะครับผมนะชั่วโมงเป็นระบบการ กระเทาะลูกยางแบบอัตโนมัตินะครับผมนะ นี่นะครับแล้วก็ที่นำเสนอวันนี้นะครับผมนะ เป็นรุ่นใหม่จริงๆ สุดๆของซาตาเก้นะครับ คือตัวนี้ครับผมนะ Neo Light Master นะครับผมนะ NPS นะครับผม 350 DXA 2 นี่ Mark 2 นะครับ Mark 2 แล้วก็นี่คือ Mark 1 นะครับ นี่ Mark 1 นี่ Mark 1 นะครับดู นี่ Mark 1 นะครับผมนะ Mark 1 เป็นระบบ นะครับดูนะครับ สวยแบบ สวยแบบกิฟอะครับผมนะ สวยทั้งคันนะครับผมก็ Mark 2 กับ Mark 1 นะครับ วันนี้ก็อยากจะนำเสนอว่าต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ ผมนั่งเฝ้าดูอยู่นานแล้วครับ ต่างแค่ตรงนี้นี่ช่องมองนะครับ <laughs> นะฮะทำมาแค่นั้นแหละครับ ต่างกันที่ช่องมองนะฮะเดี๋ยวฝั่งนี้ตัว Mark 2 ไม่มีช่องมองให้นะเป็นช่องไม่มีช่องมองฐานเล็กแค่นี้นะฮะ นะครับผมนะ รุ่นเหมือนกันลูกยางเท่ากันนะครับ3คูณ6นิ้วเท่ากันดูนะที่ช่องมองมี2เห็นไหมรูกว้าง อันนี้ รูเล็กเห็นไหมครับ แค่นี้จริงๆนะแค่นี้จริงๆนะผมก็เข้าใจนะแต่สวยสวยสวยมากนะครับ ซาลเก้นะครับผมนะนี่ Mark แล้วก็อีกตัวนึงที่นำเสนอคือใหม่สุด ของปี 2020 เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้ว นี่ NRZ นะครับ NRZ นะครับ 250 นี่ NRZ Neo Light 250 NRZ FAK นะครับผม สภาพมากกว่านี้ก็ป้ายแดงจริงๆฮะ ดูป้ายนะครับ นี่คือป้ายนะครับผมนะ ป้ายยังอยู่นะฮะป้ายการสั่งซื้อยังอยู่นะครับ ไฟ3เฟส200โวลต์นะครับ3เฟสครับผม แต่สามารถเราไปมัน single phase ให้ได้นะครับ แป๊บนะครับใส่เข้านะ